สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้จะเป็นตอนที่ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้การใช้งาน Vuforia ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม Camera การใส่ Target Image การใส่วัตถุพื้นฐานเข้าไปสำหรับในตอนนี้เราจะนำวัตถุจากภายนอกนะครับ ก็คือเป็นตัวละครมาใส่ไว้ในงานของเรา ก่อนอื่นเนี่ยให้ไปดาวน์โหลดตัวละครกันก่อน โดยไปคลิกที่เมนู Windows จากนั้นเลือกในส่วนของ Asset Store คลิกในส่วนของ Search Online ก็จะเปิด Unity Asset Store ขึ้นมา ในส่วนนี้นะครับให้ scroll down ลงมานะครับ จนเจอคำว่า Browse by Category นะครับ ให้เลือกเป็น ทรีดี ในส่วนของตัว All Category ด้านหลังนะครับ จะมีในส่วนของ Animation ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ Pricing ก็จะมีนะครับ ถ้าเราถ้าเราดูก็จะมีคำว่า Free Asset ก็คลิกเลือก จากนั้นเนี่ยก็จะปรากฏในส่วนของ Character ที่เป็นของฟรีขึ้นมา คลิกเลือกในส่วนของ เอช คิว Fighting Animation Free ตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับ จนกระทั่งเจอคำว่า Open in Unity ก็คลิกไป Unity ก็จะทำการเปิด Package Manager นะครับ แล้วก็มี เอช คิว Fighting Animation Free อยู่ ก็ถ้ามีปุ่มดาวน์โหลดก็คลิกดาวน์โหลดก่อน จากนั้นก็ทำการ Import เข้าสู่ในส่วนของ Project Unity ของเรา ก็เราก็ทำการ Import ตอนนี้ตัวละครก็จะมาอยู่ในโปรเจกต์ของเราเรียบร้อย หลังจากที่เรา Import เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการปิด ตอนนี้ Fighting Unity เนี่ยก็มาอยู่ในโปรเจกต์เราเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ชื่อ Fighting Unity Chan Free Asset ตัวนี้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเราก็จะเห็นโฟลเดอร์ย่อยนะครับ ในตัว Unity เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยๆนะครับสำหรับตัว Fighting Unity Chan เนี่ยไม่ว่าจะเป็น About เป็น Animation เป็น Animator เป็น Model Prefab ก็มีตัวอย่างครบ แต่เราจะอาศัยตอนนี้เราจะเอาโมเดลของเขามาใช้ก็คือ ก็จะเป็นตัวละครอันนี้ ตัวนี้เองก็คือเป็นไฟล์ประเภท เอฟ บี เอ็กซ์ ก็คือเป็นไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรม ทรีดี ทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทรีดี Max Maya Blender จากนั้นเขาก็จะทำการ Export ออกมาเป็นไฟล์ประเภท เอฟ บี เอ็กซ์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของโมเดล แล้วก็จะมีในส่วนของ Animation ก็คือท่าทางต่างๆ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกับตัว Character ของเราอีกทีหนึ่ง ซึ่งท่าทางอันนี้เขาก็จะ Export ออกมาเหมือนกันนะครับ เป็นไฟล์ เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็น Animation ของแต่ละท่าแยกออกมา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการใส่โมเดลกันก่อน โอเคครับ ก็หลังจากที่เราได้ตัว AR Camera เรียบร้อยนะครับ ในตอนที่แล้วเราก็จะได้โมเดล โมเดลที่เราทดลองในครั้งที่แล้วก็คือโมเดล Cube ให้ทำการนะครับลบโมเดล Cube ออกไปก่อนนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้หรือจะซ่อนก็ได้ เราก็ซ่อน Cube ไป ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยไปก่อน ตอนนี้ให้มาที่โฟลเดอร์ในส่วนของโมเดล ก็จะเจอ Unity Chan ให้ลากโมเดลตัวนี้ไปใส่ไว้ในส่วนของตัว คิว อาร์ ตอนนี้โมเดลเราก็ปรากฏขึ้นมาเรียบร้อย ถ้าเรา play เราก็จะเห็นตัวละครปรากฏขึ้นมา โอเค ลองทดสอบกัน จากนั้นเนี่ยผมก็เอาภาพมาวางไว้ เราก็จะเห็นตัวละคร จะสังเกตว่าตัวละครก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ถ้าเราขยับภาพตำแหน่งเนี่ยตัวละครก็จะหมุนตามนะครับ จะเห็นว่าตัวละครยังไม่ได้ขยับยังไม่ได้มีการ animate นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องมาจัดการเรื่องของการทำ animate ให้กับตัวละครด้วย หลังจากที่เราได้ใส่ตัวละครมาเรียบร้อย สำหรับการที่เราจะทำให้ตัวละครนั้นขยับได้เนี่ยเราก็ต้องสร้างเขาเรียกว่า Animator Controller ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ไปที่โฟลเดอร์ Asset ตัวนี้คลิกเมาส์ปุ่มขวาที่ Asset จากนั้นเลือกในส่วนของ Create เลือก Animator Controller ก็จะได้ไฟล์ Animator Controller ขึ้นมานะครับทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมก็ตั้งเป็น AR Chan จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไป ในส่วนนี้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่า State นะครับ State ต่างๆ เป็นเหมือนกับปุ่มนะครับ ปุ่มที่แสดงสถานะของ Animator Controller มันก็จะมี Entry State Exit นะครับ แล้วก็ Any State ซึ่งพวกนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นจุดเหมือนกับเป็นจุดตั้งต้นในการทำงานของ Animation ต่างๆ มาดูวิธีการง่ายๆกันก่อนนะครับ เราก็จะไปหา Animation ซึ่งเขาได้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ Fighting Unity Chan Free Asset ในส่วนของ Animation ตอนนี้เขามีท่าให้เราหลายท่า เราก็ลองทดสอบดูว่าท่าไหนเนี่ยเป็นท่าอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นท่า Spin Click ตัวนี้ก็เป็นท่าโดนผลัก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่าควงสว่าน สำหรับท่านี้ก็จะเป็นท่าหลบ ส่วนท่านี้เป็นท่า idle ยืนเฉยๆ โอเค การจะใช้งานนั้นนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรก็ให้ทำการลากภาพนี้เราก็ลากมาใส่ไว้ในส่วนของตัวหน้าต่าง Animator ก็จะได้ท่า idle มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือมันก็จะมีเส้น อันนี้เขาเรียกว่าเส้น transition โยงจาก end จุดเริ่มต้นแล้วก็เข้ามาที่ idle ตอนนี้ idle เป็นท่าตัวยืนเฉยๆเราก็ต้องเอา Animator Controller ตัวนี้เอาไปผูกกับตัว Unity Chan ที่เป็นโมเดลของเรา ลักษณะการผูกก็คือตัว Inspector ก็จะมี Component ที่ชื่อว่า Animator นะครับ ให้ลาก AR Chan ที่เป็น Animator Controller ไปใส่ไว้ กลับมาที่ scene จากนั้นเราก็ทำการทดสอบโดยการ play เมื่อเรานำภาพไปวางไว้นะครับ ไปแสดงผลเราก็จะเห็นว่าตัวละครของเราเนี่ยเป็นท่ายืนแล้วก็ขยับได้ก็ผลมาจากเราได้ทำการ mapping ตัวละครกับ Animator Controller ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่ท่าเดียวมันก็จะแสดงเฉพาะท่านั้น ถ้าเราเอาท่าอื่นไปใส่จะเกิดอะไรขึ้น โอเค ผมก็ทำการเปิด Animator Controller ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าถ้าเราเอาท่าที่เป็นในส่วนของวิ่งไปใส่ไว้ หลังจากที่เราใส่ไว้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ มันก็ไม่ทำงานเพราะว่า เวลาแอนิเมชันทำงานเนี่ยมันจะวิ่งตามเส้น transition ถ้าเส้น transition หยุดอยู่ตรงไหนมันก็จะไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการให้ตัวละครเราวิ่ง เราก็ต้องสร้างเส้น transition จากจุด idle เนี่ยไปหาที่ run ก็คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ แล้วก็เลือก make transition แล้วก็ลากไปที่ run แล้วก็คลิกวางไว้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัวละครนั้นวิ่ง แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ย้อนกลับนะครับ ก็คือมีเส้นทางไปเส้นเดียว ถ้าเราต้องการให้กลับมายืนก็ต้องสร้างเส้นเดิม โอเค เดี๋ยวผมสร้างอีกอันหนึ่งให้เห็นภาพ จากนั้นก็คลิกปุ่ม play ก็ทำการทดสอบครับ ก็จะเห็นว่าแอนิเมชันของเราก็จะวิ่งแล้วก็หยุดแล้วก็วิ่งแล้วก็หยุดอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดจบไม่มีสิ้นสุดนะครับ ก็เพราะว่าตัวนี้มันก็จะเป็น loop วนไป อันนี้ก็คือท่าต่างๆ จะสังเกตเห็นว่าเวลาทำงานเนี่ยนะครับ มันก็จะทำงานตามเส้นทางที่มันไป เดี๋ยวผมให้หาภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือท่า land แล้วกันครับ landing ก็ลากไปวางไว้ในส่วนของตัว Animator Controller เราก็จะได้ landing ตอนนี้เราก็จะดูว่า landing จะเกิดตอนไหน ซึ่งการเกิดสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันต้องเกิดจากการบังคับตัวละครสำหรับการบังคับตัวละครเนี่ยถ้าหลบเนี่ยหรือ land เนี่ย landing เนี่ยมันจะเกิดจากอาจจะเป็นท่ายืน idle เฉยๆก็ได้ หรือเป็นท่าวิ่งก็ได้ ซึ่งทั้งสองท่านี้สามารถเกิด landing ได้เป็นต้นทางสำหรับ landing ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีสถานะตัวหนึ่งเขาเรียกว่า any state หมายถึงท่าใดๆก็ตามณขณะนั้น ตัว land เนี่ยสามารถเกิดได้จากท่าใดๆก็ได้ เราก็ทำการลากเส้น transition จาก any state นะครับ ก็คือคลิกขวาเลือก make transition จากนั้นก็ไปที่คลิกที่ land ก็จะเป็นท่าหลบ เมื่อหลบแล้วก็ต้องนึกอีกว่าหลบแล้วจะไปไหน กลับมาท่าอะไร ถ้าไม่กลับมามันก็จะหลบอยู่นะ มันก็จะตัวย่ออยู่อย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าเมื่อหลบแล้วเนี่ยท่าพื้นฐานที่ควรจะมาเป็นท่าปกติก็คือ idle ก็คือยืนเฉยๆ ผมก็ทำการสร้าง make transition จาก land ไปที่ idle อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการสร้างเส้นทาง ซึ่งเส้นทางเหล่านี้จะมีประโยชน์มากตอนที่เราไปทำการเขียนคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของตัวละคร อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นในการสร้าง Animator Controller เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการกำหนดเงื่อนไข แล้วก็การเขียนคำสั่งเพื่อควบคุมการทำงานให้กับตัวละครครับสำหรับในตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ